โอ้อีหยังคาคอน้อง ถุงยางคาคอน้องมันมาขอความช่วยเหลือจริงๆมันมาขอความช่วยเหลือดีมันไปบ่ได้เพิ่นมาขอความช่วยเหลือสูตะลิตนจัง ฟาดกินเข้าไปเลิกจังเนอะซอยโอ้ยตะลิตนแท้เนาะ กินบับเบิ้ลโอ้ยมันกินถุงยาง เมนอยู่เอา โอ้อีหยังคาคอน้อง งูเขียวมัน กันไกลแม่นะแม่อยู่ไหนล่ะ ถุงยางคาคอน้องมันมาขอความช่วยเหลือจริงๆมันมาขอความช่วยเหลือดีมันไปบ่ได้ ถุงยางคาคอมัน เออถุงยางแม่พลาสติกคาคอมันแม่ เออ โอ้ยสมพ่อมันบ่หนีไปไหน สมพ่อมันบ่หนีเนาะดีออกไปอย่าทำน้องอดาออกไป โอ้ยถุงยางคาคอ เพิ่นมาขอความช่วยเหลือสูตะลิตนจัง ฟาดกินเข้าไปเลิกจังเนอะ อันนี้บ่ได้ทำลายได้จ้ะอีเอาถุงยางออกจากปากน้อง
อุ้ยจนมาบาด
กำลังจะเอาถุงยางออกนะคะ
เอาใส่ถุงมือหยิบดึงออกไปยังลูก
นั่นแหละพ่อมันเข้าลึกไหมเออแม่ไปเอาครีมมาครีมมาหนีบออกมาหนีบออก
เยี่ยมอยู่ใส่
ขย้อนออกก็มันก็ออกยากเอาออกให้มัน
เยี่ยมอย่างนี้
ครีมอยู่ในกระโปรงเงินข่อยนะ นี่บอเอาแหนบก็ได้แม่ บ้านเลขที่อะไรพี่พิษ359จ้ะ แต่เลยตูนแม่ก็เลยเอาออกให้สมพ่อมันบ่หนี แหนบอยู่ในกระโปรงเงินเลยแม่ อ่ะดึงออก ดึงออกเลยไม่ต้องขย้อนหรอกเพราะว่ามันกำลัง มันกลืนถุงยาง ฮะ เออออกให้มันกลืนถุงยาง สมพ่อมันบ่หนีมันมาให้ซอยโอ้ยแต่เลยโตนแท้เนาะ กินบับเบิ้ลโอ้ยมันกินถุงยาง มีพิษอันนี้มีพิษอยู่จ้ะแต่พิษอ่อนไม่พิษไม่ร้ายแรง
อู้ตะวันหลาย
อู้ ไหนพ่อเอามาดูสิ ไหนเอามาดูสิสมพ่อมันมาขอความช่วยเหลือเบิ้ง เด้เบิ้งดู มันกินถุงยางจ้ะ
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้
ข้าเขียวบ่เนี่ย
ค่าเขียวมันเล่นออกบ่ได้ปะเนี่ย มาหาคน
แม่ยังเป็นขอเป็นขออยู่นะบิว กินยัง
มันนั่นกระดูกมันเอาออกแล้ว ปอดเบิ้ง
เรียกว่าเป็นภารกิจที่ระทึกสุดๆไปเลยค่ะ หนุ่มภายในคลิปเนี่ยทั้งใจกล้าแล้วก็ใจดีที่ช่วยงูเขียวเอาห่อบาโบออกมาจากตัวงูเขียวได้ บอกเลยนะคะว่าการช่วยชีวิตสัตว์เนี่ยไม่ต่างกับการทำบุญครั้งใหญ่เลยนะคะเนี่ย
เออจะ
เออจับซะ
ให้บายได้พ่อบายได้เบล
อ่ะไอ้ ที่กินปลาทูซะเนาะ
<laughs>
กินสาธุซะเนาะ
ปาดเบิ่ง
ไปกินไปได้ไงดูดิ
มันกินอันนี้เข้าไปจ้า ขอให้โชคให้มันจ้าเบิ่งเอาไปปล่อย
ไปปล่อย
ไปปล่อยก่อน
ไปปล่อยก็ไปให้ เข้าป่าอ้อยเลยเด้อ
<laughs> ไปลูกไป
ไปปล่อยข้าง
หมาก็ยิ่งเยอะ ตัวมันอยู่เฮี้ยนเอาเขาปล่อยปล่อยทั้งเฮี้ยนนั่นน่ะ
โอ้ย
<laughs> หมาก็ตั้งหลายเนาะญาติมันกินหมาหมากินมันเนาะ
เอาไปปล่อยในห้องจ้า พ่อเสือถือยังนะพ่อดำแท้
มันกิน ‘ถุงยาง’ จ้านี่นะนี่มันกินอันนี้แหมมันกินบับเบิ้ลนี่แหมดูมันกินน่ะ โอ้ยตะลิโตนคักเบิ้ง ถุงบักไงเบิ้งเป็นเลือดพร้อมบัดนี้พันคอมัน เอาออกแล้วจ้าเอาออกแล้วที่แรกเอาปล่อยเอาเชือกฟางออกมันบ่หนี เอาออกแล้วจ้ะ ได้ซอยอีกชีวิตหนึ่ง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ